มันไม่เรือมันไม่เรือ เรือเหรอครับเรือเหรอเพื่อนเรือเรือ ยิงรัวมันสนุกอย่างนี้นี่เอง สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านเดี๋ยวผมก้องซ่ากันอีกแล้วนะครับวันนี้เราไปเจอคลิปของฝรั่งมานะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ปืนกระบอกนี้นะครับในส่วนของปืนรถถังกระบอกอีกหนึ่งกระบอกนะครับสามารถยิงรัวได้นะครับก็น่าจะเป็นเหมือน glitch ของเกมนะก็ไม่รู้ว่าทำจะโดนแบนหรือเปล่าซึ่งวิธีการทำนะครับที่ดูตามคลิปก็คือใช้ปืนกระบอกนี้ใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะครับในส่วนของระเบิดเนี่ยแล้วก็ไปในส่วนของเอาตัวระเบิดตัวนี้ไปนะไปโยนหนึ่งทีแล้วกดเก็บครับแล้วก็สามารถยิงรัวได้มันทำได้จริงไหมนะครับก็ในคลิปเขาบอกว่าแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวไปลองทำดูว่าทำได้จริงหรือเปล่าก็ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมแล้วทำได้จริงนี่บอกเลยว่ามันแน่นอนครับผม <laughs> โอเคผมเข้าเกมมาแล้วครับมากับปืนนี้เขาบอกว่าทำยังไงนะโอ้โหแล้ว มันดุเดือดวุ่นวายจังวะแป๊บนึงนะผมขอ join squad ก่อนครับจะได้หาจุดเกิดได้แล้ว squad ทำไม squad เดียวมันเยอะจังวะอ่าฮะเขาทำยังไงกันนะ เขาทำยังไงกันนะเขาต้องเห็นเขาบอกว่าต้องโยนปกติมันยิงอย่างเงี้ยมันยิงมันต้องชักใช่ไหมครับทุกคน เผื่อบางคนไม่ทราบไงยิงให้ดูก่อน ไหนเขาบอกว่าให้โยนอันนี้ใช่ไหม โยนฮึบโยนแล้วเก็บ อุ้ยเฮ้ยยิงแล้วจริง <laughs> อ๋อต้องอ๋อถ้าจะใช้ต้อง ละครับความสนุกสนานมาแล้วครับผม เยี่ยมไปเลยครับโอ้โหมันแล้วคราวนี้แป๊บนึงนะครับขอเอานี่ยิงคนธรรมดาก่อน คือมันต้องไปยิงรถถังเว้ยไออย่างเมื่อกี้ เออมา เออ โอ้ยิงยากมากเลยครับทุกคน โดนแล้วหนึ่งนัด กระสุนหมดโลก่อน เฮ้ยมันก็สามารถเอาไว้ยิงคนรัวๆได้นี่หว่าน่าสนใจ ทำอย่างนี้โดนแบนไหมครับทุกคนเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็แก้เชื่อผมโอเคกด R ค้างมาครับตอนนี้ต้องกด R ค้างแล้วตอน <laughs> จะเราจะยิงคนเลยโยนไว้ กด R เก็บมาฮะแล้วก็ หาที่เล็งไว้นะครับเราจะ น่า sniper ใช่ไหมน่ะ เฮ้ยเครื่องบินไม่เอา อุ้ยอุ้ย อุ้ยหน้าสั่นอยู่อ่ะผมบอกเลยว่าหน้าสั่นอยู่อ่ะ โอเค reload ก่อนจากกระสุนก่อนฮึบ ใส่เต็ม max โอเคฮะ เราจะใช้เราต้องโยนอันนี้หนึ่งที่ <laughs> ใช้ยากจังวะโอเค ครับจริงๆ bug นี่ก็ไม่ควรทำนะทุกคนนะ ไม่ทำมาดีที่สุดนะครับแต่ว่านี้เอาสนุกไว้ก่อนนะ โอ้ยิงยากมาก โอ้โห <laughs> มันควรเอาไปยิงรถถังครับ <laughs> มันนี่ควรไปยิงคนเก็บของมาแล้วอันนี้เก็บยังเก็บมานะโอเคมาเก็บแล้วมา อุ้ยได้อยู่ กระสุนมันย้อยจังเลยเพื่อน โอ้โหปืนรัว กลายเป็นสไนเปอร์รัวกลายเป็นสติงติดด้วยแป๊บนึง นี่ผมยังกดอาค้างอยู่ทุกคนนะ กด <laughs> เพื่อน ไม่เอาไม่เอาแทงก่อนได้เปรียบ <laughs> ถ้าเกิดเราลองยืนยิงเฉยๆมันจะเป็นยังไงวะเฮ้ยแป๊บนึงนะหามุมยิงก่อน โยนไว้ก่อนนะครับโยนเสร็จกด R ค้างครับเก็บแล้วนะครับเก็บแล้วเก็บเรียบร้อยเก็บเรียบยิงติดขอบคุณครับ ไม่โดนเหรอวะอ่ะโดนแล้วโอ้โหสุดยอดกว่าจะโดน คือมันวิ่งรถถังไงทุกคนนะคุณต้องเข้าใจมันยิงรถถังนะ ในสุดโอ้โหจะโดนแต่ละคนนี่บอกเลยว่ายากจัด โยนอุปกรณ์กด R ค้างไว้R แล้วครับ R ค้างไว้แล้ว R ค้างไว้แล้วนะโอเครัวๆนะทุกคนรัวๆนะ โอ้มือสั่นมือสั่น <laughs> reload ก่อน โอเคเหมือนจะมีคนปะ reload ก่อนM1 M1 Garage M1 Garage นะได้อยู่เย้ยเพื่อนใจเย็น หนึ่งนะเพื่อนนะโอ้โหไม่ตายเลือดมันเหลือหน่อยเดียวเองอะเสียใจ จริงๆก็ยิงคนได้นะครับมันก็เป็นเหมือนสไนรัวกระบอกหนึ่งแหละแต่มันก็ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับยิงมาก่อน ยิงไปก่อนยิงไปก่อนเอาโดนโอ้โหก็จะโดนว่าคุณ เรียกว่า5แล้วทุกคน อุ้ยโดนสวยอยู่ นั่นอะไรอ่ะอ๋อของ โอ้ยบักขึ้นฟ้า ไปครับ reload ครับเพื่อนจัดการแล้ววะเฮ้ยเพื่อนตายว่ะ เฮ้ยเพื่อน ไอ้ <laughs> ยิงรัวอีสปอร์ต <laughs> สุดท้ายพอดีเลยครับ reload กันครับ ข้างหน้าคือมีเลย มาครับ โอ้ เอามายิงรัวก็ยากครับจริงคือปืนมันดีดมากอ่ะจริง มีคนหรือเปล่าครับ บางทีการกดค้างก็เล็งลำบากเหมือนกันนะครับ มา <laughs> ยิงรัวนั่นแหละสนุกสนานที่สุดแล้วมา reload ก่อน ยัดกระสุนครับมา <laughs> มีคนหรือมีไฟว่ะมีปืนไฟ อู้ยิงได้บึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่บึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ มาโอ้ย ทำอะไรได้บ้างเนี่ยนอกจากอยู่ข้างตรงนี้ใกล้ๆมัน ตายมา <laughs> ไม่ต้องแบบใส่แม็กใหม่ อายค้างทุกคนนะอาค้างอยู่นะครับทุกคนอาค้างกันทุกคน มา <laughs> สไนรัวสไนถังรัวไม่ต้องยิงแล้ว โอ้ <laughs> ไม่ต้องยิงรถถังอะยิงคนนี่แหละชุบแล้วนะครับโอ้ ผมโดนแบน <laughs> โดนเตะแล้วโดนแบนเลยครับไม่เป็นไรครับผมมาห้องใหม่ก็ได้ โอ้ยผมเข้าเกมมาแล้วนะครับผมคิดว่าอาจจะโดนเตะออกเพราะว่าเรายิงโหดเกินไปไงโอ้โหแล้วเข้ามาแบบนี้ โอ้บึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย เดี๋ยวนะผมต้องเฮ้ยจรวดลงอ้า โอ้ไม่โดนครับขอบคุณครับเดี๋ยวนะเราต้องโยนก่อนนะครับโยนแล้วเก็บนะครับ เก็บไม่โดนเหรอ โอเคเก็บแล้วฮะ หามุมยิงหามุมยิงหามุมยิงครับ อุ้ยหนึ่งศพ สรุปมันเป็นปืนที่เอาไว้ยิงคนได้ดีมากเลยนะฮะปืนนี้นะ มา sniper sniper <laughs> ยิงรถถังแบบรัวๆนั่นคนหรือเปล่าน่ะเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยรถถังรัวเอ้ยแป๊บหนึ่งเพื่อน reload ก่อน <laughs> ยิงไป50 damage ครับ เยี่ยมจังนี่แหละมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเว้ยจริงๆเราต้องเอากระบอกนี้มายิงรถถังครับ หนึ่งแล้วเพื่อนนะขอโยนก่อนนะครับโยนก่อนแล้วเก็บอ่าฮะโอเคครับ ไปเลยเพื่อนอ่าฮะเรามาแล้วเฮ้ยรถนู้นมีคนนู้น มีเรือนู้นมีเรือ เรือเหรอครับเรือเหรอเพื่อนเรือเรือ ยิงรัวมันสนุกอย่างนี้นี่เอง สูตรเดิมสูตรเดิมอาค้างอาค้าง อาค้างอาค้างโอเค เฮ้ยมันเก็บไม่ได้อ่ะอ้าวเก็บไม่ได้ก็แปลว่าไม่รัวดิ เห็นไหมโอ้โหไม่ได้เลยครับอย่างเงี้ยอ้าวแล้วผมต้องทำยังไงเนี่ยเพื่อนผมขอคืน อ่ะ เดี๋ยวผมมาเก็บของก่อนเราต้องมา resupply ก่อนครับอ้าวแล้วใครตกเราเนี่ยโอเค resupply แล้วเฮ้ยนั่งรถถังรถถัง <laughs> เจอผมแน่เจอผมแน่ มาละครับไหนรถถังครับเพื่อน ยิงคนก่อนก็ได้มา สรุปยิงคนครับรถถังไปไหนแล้วรถถัง ถังอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยได้เห็นรถถังแล้ว เอาพังแล้วเหรอว้าวไม่สนุกเลย ยิงเครื่องบินก็ได้มายิงเครื่องบินก็ได้มา มันจะโดนเหรอ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับการที่ยิงนี่โดนหนึ่งนัดไม่โดนว่ะ reload ก่อน นอนทำอะไรเพื่อนรถถังมารถถังมารถถังมาทางขวาป่ะเมื่อกี้อุ้ยหนึ่งไง นี่ไง นี่ไง นี่ไงไม่โดนเหรอไม่โดน ต้องยิงสูงหน่อยยิงสูงหน่อยยิงสูงหน่อยเอาไปอีก โอ้โหสุดยอด <laughs> มาสูตรเดิมสูตรเดิม มันอยู่นู่นแล้วอ่ะไกลมากอุ้ยโดนอยู่ <laughs> อุ้ยโดนอยู่ อึ๊บ ใช่ครับโดนอยู่เนี่ยเก็บก่อนเก็บก่อน อึ๊บโอเคฮะกดอาค้างไว้นะครับ ย้ำกันไว้ครับใครอยากลองทำนะครับถ้ามันยังไม่แก้บั๊กก็ไปลองทำกันได้นะครับ <laughs> อาจจะโดนเตะผมนะ <laughs> มันเป็นบั๊กของเกมเราไม่ได้โกงนะ เราไม่ได้โกงเหรอ <laughs> เหรอครับ <laughs> ก็เห็นมีคนทำได้เราก็ต้องทำได้ดิครับ ศัตรูอยู่ไหน แต่สรุปผมเอามายิงคนนะเนี่ยผมไม่ได้เอามายิงรถถังเลย โอเคเฮ้ยรถถังรถถังนะรถถังเฮ้ยเมื่อกี้เครื่องบินแต่ยิงเครื่องบินเหมือนกันนะรถถังรถถังถัง <laughs> รถถังรถถัง ไปครับไปครับรถถังข้างหน้าเลยรถถังข้างหน้าเลยถังข้างหน้าเลยถังหน้าเลยถังหน้าเลย เออสรุปเอามายิงคนนี่แหละฮะมา รถถังมันพังก่อนไปแล้วมาสรุปรถถังเอามายิงคนนี่แหละครับทุกคน เอาแป๊บนึง reload ก่อน reload ก่อน <laughs> reload ก่อนไม่เห็นแล้ววะไหนแล้ววะ อุ้ยอุ้ยนี่โดนได้ไงอ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยยิงยากยิงยากอยู่ยิงยากอยู่ นะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วครับจรวดมาแล้วน่าจรวดเอาเครื่องบินนี่หว่า บัม สองตัว ก็โอเค ฝั่งนู้นจรวดก็มาดิครับ ว้าวอย่าบอกนะว่าลงตรงโอเค ได้อยู่ อยากยิงเครื่องบินอ่ะ มันยิงยากมากเลยครับ ใช่มันไม่ควรเอามายิงเครื่องบินมันควรยิงรถถังครับ reload ก่อนแล้วกันข้างหน้าน่าจะผมว่าน่าจะบวกได้อยู่นะครับหยิบก่อน กด R ค้างไว้กด R ค้างไว้นะครับ เฮ้ยถ้ามุมเราเล่นได้นี่ผมว่าน่ากลัวเลยนั่นน่ะอ้าวศัตรูนี่หว่า reload ก่อน <laughs> ยิงมันว่ะยิงมันว่ะมุมยิงก็ไม่ค่อยมี เอาไปเอาไปเอาไป ผมบอกเลยว่างงทำไมรถถังโดนยิงอะไรขนาดนี้ครับ <laughs> reload ก่อน <laughs> คือถ้าแบบกระบอกเดียวมันจะไม่พังครับทุกคนต้องแบบให้เพื่อนช่วยอ่ะเพื่อนที่เล่นบั๊กแบบผม <laughs> ถ้ามีนะบอกเลยว่ายิงสบายจริงๆนะโอเคโยนมาก่อนแล้วเยอะมีรถ อุ้ยผมเห็นอะไรอุ้ย อุ้ย อุ้ย จะพังอยู่แล้วนะอุบึ้มไปแล้วครับโอ้โหผมโดน last shot ว่ะเสียใจ <laughs> เฮ้ยข้างหน้ามีคน โยนก่อน ข้างหน้ามีคนหวยครับเอ้ยเอ้ยไงโอ้โหไง เดินยิงอย่างนี้เลยมา เก็บไม้เก็บไม้หัวใจชื่นบาน อุ้ย <laughs> ไม่ได้โดนรถถังนะโดนคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถถังเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเพื่อนขอยิงหน่อยโอ้ยอย่างยาก <laughs> มาเลยเพื่อน มา ขอยิงหน่อยไปก่อนละเย้ยกระสุนจะหมด เออมา reload ก่อน reload เหรอเชื่อไหมเชื่อผมไหมว่า20ตัวเนี่ย reload หมดเวลาพอดีโอ้โหเกือบหมด <laughs> เหลือ15ตัวครับเก็บมา โอ้แต่ผมนึกคือไม่บุกเลยอ่ะ เจอผมยิงอีสปอร์ตเข้าไปฮะบอกเลยว่าไม่ต้องบุกนะ นั่นหรือเปล่าเพื่อนนั่นหรือเปล่าเพื่อน เออ ไม่ต้องถอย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  โอ้จ้าโหโอ้โห อุ้ยโดนไป2นัด <laughs> ยิงรถเราก็ได้คืออย่างรถเมื่อกี้ถ้าเกิดแบบโดนเต็มๆอ่ะ10นัดอ่ะไม่เหลือเลยนะ หายนะจริงๆ <laughs> ฝั่งนู้นเหลือ5ตัวแล้วผมว่าน่าจะชนะละจริง2ตัวแล้วครับแม่ดูเดือดจริงนะคือพอมีอะไรให้ยิงก็สนุกนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับ มันไม่ใช่ปืนที่แบบว่า มันไม่ใช่ปืนที่แบบ จะสามารถแบบไล่ยิงคนได้เยอะขนาดนั้นคือยังไงมันก็มีความจำกัดของมันคือมีแค่10นัดเท่านั้นนะครับ ก็ลองมาใช้บั๊กตัวนี้ดูก็ หวังว่าจะเอาสนุกแล้วกันนะครับคือจริงๆจริงๆก็ไม่ควรใช้หรอกครับแต่ว่าอันนี้ผมมาเอาลองสนุกนะฮะก็สนุกจนโดนแบนอ่ะคิดแล้วกัน <laughs> โอเควันนี้วันนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเฮฮาแล้วใครอยากลองทำก็ลองทำกันได้นะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะแก้ตอนไหนนะครับแต่วันนี้เอาไว้แค่นี้กันไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม สวัสดีครับ